แน่นอนครับนี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ 850 คำสำหรับรีวิว 2025 Mazda GX-30 ครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและราคาแปลเป็นภาษาไทยและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับสู่ AEMOTORS โดยไม่มีหัวข้อ ยินดีต้อนรับสู่ AEMOTORS ช่องที่รวบรวมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆทั่วโลกเพื่อคนรักรถอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ SUV สุดล้ำที่กำลังเป็นกระแสในปี 2025 กับ Mazda GX-30 รถที่ผสมผสานความสปอร์ตความหรูหราและเทคโนโลยีอนาคตไว้ในคันเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Mazda GX-30 ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์โคโดดีไซน์ที่โดดเด่นของ Mazda ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ครั้งนี้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัดยิ่งขึ้น ไฟหน้าทรงเรียวยาวแบบ LED Matrix พร้อม Daytime Running Light ลากเส้นยาวรับกับกระจังหน้าใหม่ทรง 3 มิติ ให้ความรู้สึกพรีเมียมและมีพลัง กระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นและลึกขึ้น พร้อมโลโก้ Mazda แบบเรืองแสงที่ให้ความล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูทรงพลัง เสริมภาพลักษณ์ความเป็น SUV สายพรีเมียมได้ชัดเจน ด้านข้างของตัวรถเส้นโค้งแบบ S-Curve ยังคงถูกเก็บไว้อย่างประณีตต่อเสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 20 นิ้วที่ช่วยให้ GX30 ดูแข็งแรงและทรงพลังขอบกระจกและราวหลังคาเป็นโครเมียมด้าน เพิ่มความหรูหราส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเส้นขีดคมชัดและสปอยเลอร์ท้ายที่เสริมให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ฝากระโปรงท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่เตะเท้าใต้กันชนก็เปิดปิดได้สะดวก เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความประณีตในแบบที่ Mazda ไม่เคยละเลย วัสดุภายในเป็นหนังนัปป้าผสมอัลกันตาราในบางรุ่นเบาะนั่งทรงสปอร์ตโอบกระชับรองรับสรีระได้ดีเยี่ยมพร้อมระบบปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้า พร้อมระบบระบายอากาศและฮีเตอร์ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ และหน้าจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้าได้อย่างชัดเจน ตรงกลางแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับการสั่งงานผ่านปุ่มหมุน Mazda Commander รวมถึงการสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงพรีเมียมจาก Bose ให้เสียงคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแบบ 3 โซน พร้อมระบบกรองอากาศขั้นสูงและไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ที่เปลี่ยนสีตามโหมดการขับขี่ สำหรับด้านสมรรถนะ Mazda GX-30 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv G ขนาด 2.5 ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุดประมาณ 250 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ IACTIVE AWD ที่คอยวิเคราะห์สภาพพื้นผิว และการยึดเกาะแบบเรียลไทม์ทำให้มั่นใจในทุกสภาพอากาศและถนนที่ลื่นไถล นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชันไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดที่กำลังจะตามมาในปลายปี 2025 โดยเฉพาะเวอร์ชันปลั๊กอินไฮบริดที่จะให้กำลังรวมกว่า 300 แรงม้า และสามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง 60 กิโลเมตร ระบบกันสะเทือนใหม่แบบปรับไฟฟ้า ช่วยให้ทั้งนุ่มนวลและเกาะถนนในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็มั่นใจได้ทุกเส้นทาง ในด้านความปลอดภัย Mazda GX-30 จัดเต็มเทคโนโลยี i-Active Sense รุ่นล่าสุดทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติแบบมีตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง และระบบกล้องรอบคันแบบ 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์จอดรอบคัน Mazda GX-30 ยังมาพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดเข้าซองหรือถอยเข้าช่องได้เองโดยไม่ต้องจับพวงมาลัย ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ใช้งานในเมืองเป็นประจำ อีกทั้งยังมีระบบตรวจสอบผู้โดยสารเบาะหลัง เพื่อป้องกันการลืมเด็กหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถ ในด้านราคาของ Mazda GX-30 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,290,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซินธรรมดารุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบและ AWD ราคาจะอยู่ในช่วง 1,490,000 ถึง 1,690,000 บาท และรุ่น Plug-in Hybrid ที่คาดว่าจะเปิดตัวปลายปี ราคาน่าจะทะลุ 1.8 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อยที่เลือก Mazda GX-30 คือ SUV ที่รวมความเรียบหรูความปลอดภัยและความแรงไว้ในคันเดียวเหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ครบเครื่องและโดดเด่นไม่เหมือนใครบนท้องถนน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AEMOTORS เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่รุ่นอื่น ๆ ได้ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันที่มีคำบรรยายภาษาอังกฤษ หรือให้ช่วยออกแบบเสียงภาคประกอบ แจ้งได้เลยครับ